สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวพามาดูโช้คอัพโชว่าแกนรุ้งนะครับ โชว่าแกนรุ้งตัวนี้สั่งมานะครับ งานโคตร A นะครับ งานโคตร A อ่า มาดูกันครับ อันนี้ก็มีตัว ตัวแถมนะครับ เป็นน่าจะเป็นบูช โชว่าโชว่าอ่าครับ โชว่าแกนรุ้งนะครับ โอ้โห สวยงามครับเพื่อนๆ ก็ดูอันเดียวก็ได้เนาะ โชว่าแกนรุ้งนะครับ นี่ งานโคตรแท้โคตรเหมือนครับผม ก็ดูจากตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะฮะ ผิวตัดผิวขัดจะเรียบนะครับ ก็คือตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะ ของแท้ก็โชว่าแกนรุ้งถ้าเป็นตัวแท้ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นงาน งานโคตร A นะครับ งาน คือคือเป็นงาน งานสำเนานะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ นะครับ ดูน็อตครับ ดูหัวน็อต น็อตจะผิวจะเรียบนะครับ น็อตจะเรียบ นี่ครับ การตัด ซี เอ็น ซี ผิวตรงนี้จะเรียบนะครับ เนี่ยจะไม่มีรอยนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ งานโคตร A นะครับ นี่ปรับได้นะครับ อ่า โชว่านะครับ โชว่าแกนรุ้งนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ อ่า ตรงนี้หมุนได้นะครับ สามารถปรับ ปรับได้นะครับ ปรับมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ อ่า แล้วก็ ตัว ตรงนี้นะครับ ปรับบาร์ ตรงนี้ก็ ปรับได้นะครับ หมุนได้นะครับ อ่า อันนี้มือข้างเดียวจะไม่ถนัดนะครับ หมุนได้นะครับ ตรงนี้หมุนได้นะครับ งาน สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยกว่านี้ก็ของแท้แล้วครับ อ่า นี่ก็ในราคา สี่พันสามร้อย บาทนะครับ สี่พันสามร้อย บาทตัวนี้นะครับ โชว่าแกนรุ้งนะครับ อ่า โชว่าแกนรุ้งนะครับ ก็คืองานให้ดูตรงนี้นะครับ งานเนียนไม่เนียนให้ดูตรง อ่า รอยตรงนี้นะครับ นี่งานโคตรเนียนเลยครับ ดู curve ดูมุมตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผิวเรียบเนียนมากนะครับ โช้คสี โชว่าแกนรุ้งนะครับ อ่า ตรงนี้ก็สามารถปรับหมุนได้นะครับ หมุนไปฝั่งนู้นก็ได้นะครับ ผมมือข้างเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็คือมันสามารถปรับหมุนได้นะครับ สมมุติว่าเราอยากปรับเดือยตรงนี้นะครับ ไปอยู่ด้านหน้านะครับ เราก็สามารถหมุนได้นี่ อ่า อยู่อย่างเงี้ย แล้วแต่องศานะครับ แล้วแต่ที่ชอบ มันก็จะอยู่ น่าจะอยู่ทรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลัง ทรงนี้นะครับ อ่า โชว่าแกนรุ้งนะครับ โชว่าแกนรุ้งตรงนี้ปรับได้ ดูน็อตนะครับ ดูความเนียน ดูความเนียนครับ ดูความเนียน ตรงนี้หมุนได้นะครับ อ่า ดูความเนียนนะครับ ตรงนี้ผิวนี้เรียบมากนะครับ เรียบเนียนมากนะครับ ในราคา สี่พันสามร้อย บาทนะครับ อ่า ของแท้ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็คือ สามัญชน เราแต่งพอสวยงามก็คงแค่เอาแค่พอใช้นะครับ สามหมื่น กว่าบาทนี่คืองานเทพมากนะครับ แต่ผมไปดูของแท้มาแล้วครับ ไม่ต่างจากนี้เลยครับ ของแท้มือสองนะ สามหมื่น กว่าบาท ประมาณนี้แหละครับ ลักษณะไม่มีอะไรแตกต่างครับ นี่สามารถปรับหมุนได้นะครับ ปรับหมุนได้นี่ ปรับหมุนได้ อ่า ดูผิวกันอีกทีนะครับ อ่า โชว่าแกนรุ้งนะครับ โชว่าแกนรุ้งนะ ใช้กับเวฟร้อยยี่สิบห้าบางลมนะครับ ที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ ดูนะฮะ ดูน็อตตรงนี้นะครับ นี่ น็อตตรงนี้นะครับ หน้า ความเนียนนะครับ ดูสีนะครับ ดูสีนะครับ ความเนียนของสีนะครับ ครับ อ่า ดูสีนะครับ มีประกาย ดูที่สีโชคนะครับ อ่า สวยงามมากครับผม นี่ นะ สีมีมุกนะครับ ประกายยิบยับนะครับ นี่ ดูตรงนี้ครับ อ่า โชว่าแกนรุ้งนะครับ ตัวนี้ สามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบ มิลนะ สามร้อยสามสิบ มิล ถ้าไม่ผิดนะ อืม ติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์นะ โอเคนะ สีทุกอย่าง อีกข้างนึงก็เป็นแบบเดียวกันนะ ผมให้ดูข้างเดียวครับ ข้อมือถ่ายข้างเดียวนะครับ นี่ ดูความเนียนนะครับ น่า ความเนียนให้ดูตรงนี้นะครับ งาน งานโคตร A นะครับ งานดีไม่ดีให้ดูตรงนี้นะครับ ผมนี่ แค่ แค่ตรงนี้ก็รู้นะครับ ไม่มีเสี้ยนนะครับ ไม่มีเสี้ยน ไม่มีรอยเสี้ยนนะครับ ผิวเรียบนะครับ อ่า โชว่าแกนรุ้งนะครับ ตัวนี้นะครับราคา สี่พันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งคู่นะครับ ต่อหนึ่งคู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ การแพ็กเกจก็อยู่แบบนี้มานะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะ โชว่าแกนรุ้งเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวหลังติดตั้งเสร็จในรถหน้าตาเป็นยังไงนะ ถ่ายกลางวันเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆสั้นๆนะครับ โชคโชว่าแกนรุ้งนะครับ ใช้กับเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้า ไอ นี้ผมจะมาใช้กับเวฟร้อยยี่สิบห้าบังลมนะครับ ยังไงจะสวยแค่ไหนตอนใส่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้รถกำลังวางเครื่องอยู่นะครับ ประกอบเครื่องอยู่ เดี๋ยวเสร็จยังไงเดี๋ยวมารีวิวคลิปเต็มให้อีกทีนึง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องของผม Donny_FullOption ครับ สำหรับคลิปนี้ถ่ายกลางคืนเนาะ ได้ของมาเพิ่งเลิกงานมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากไว้เนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยววางงี้ อ่า โอเค สวัสดีครับ